สวัสดีครับ วันนี้ครับก็จะมาเล่น appsheet อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการ สร้างหน้า login นะครับ แต่ก่อนหน้าสร้างหน้า login ก็จะต้องสร้างหน้า การหาข้อมูลก่อน search ข้อมูลนะครับ ทีนี้ผมมีไฟล์นะครับ ชื่อ test user นะครับ ก็จะมี user password นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ active course ID นะครับ แล้ว course ID นี้ก็จะเชื่อมไปที่ table course นะครับ แต่เดี๋ยวเราเอา table user ก่อนนะครับ ให้เขาเชื่อมต่อ table user ก่อน ให้เราจะเอา username กับ password ตรงนี้นะครับ มาใช้งานนะครับ เราก็ไปที่ appsheet นะครับ ใช้ อีเมลเดียวกันนะครับ แล้วก็ ไปที่สร้างแอปใหม่ นะครับ แล้วก็ test login นะครับ ตัวอย่างกับ login นะครับ แล้วก็ choose data นะครับ ก็ไปเลือก test user ที่ผมสร้างเมื่อกี้นะครับ คลิกเข้ามานะครับ ทีนี้พอมันได้หน้าตามันหน้าหนึ่งหน้าตานี้ครับที่ตัว appsheet generate gen มาให้นะครับ เป็นรหัสนี่คือเป็นรหัสพนักงานรหัส username password นี้มันก็ ยังไม่ใช่ที่เราต้องการนะครับ ไปที่ customize your app นะครับ แล้วก็ไปที่ data UX นะครับ เราไปดูที่ UX ได้นะครับ UX ตรงนี้ก็คือนี่คือ data ที่เรา gen ขึ้นมาจาก เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น table นี่ก็จะเป็นที่ gen มาจาก appsheet เมื่อกี้Google Sheet เมื่อกี้นะครับ ทีนี้แต่ว่าเราจะทำการ ใช้แค่บาง field นะครับ login นะครับ เราไปที่ Data นะครับ เรามี เอาหน้า login ก่อน หน้า login นะครับ คือตัวโปรแกรมอ่ะเขาจะมีหน้าล็อกหน้าเป็นฟอร์มให้หน้าหนึ่งนะครับ ชื่อหน้านี้ชื่อว่า usersetting นะครับ มาที่ data นะครับแล้ว usersetting ตรงนี้นะครับพอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นฟอร์ม ที่รับค่า input นะครับ ก็คือจะมีให้มา 1 ฟอร์ม นะครับ ก็เราจะใช้หน้าฟอร์มนี้ทำ username และ password นะครับ ก็ไปที่แท็บที่ 2 นี้นะครับ ก็ไปทำเป็น username นะครับ เอาเป็นเอาผมตัวเล็กหมดแล้วกันนะครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเขาเป็น text เป็น Text อยู่ไหนเอ่ย เป็น text นะครับ แล้วก็เลื่อนมาให้โชว์นะครับ save ถามว่าเขาไปอยู่ไหนนะครับ เขาก็จะไปอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปตรงนี้จะเป็น setting ก็จะมีหน้าฟอร์มซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราสามารถเซตได้นะครับ ไปที่ option เอาไปที่ UX นะครับ แล้วก็ไปที่ option เราค่อยไปเลือกได้นะครับ ว่าจะให้หน้านี้ขึ้นเป็นหน้าแรกนะครับUser เป็นหน้านี้คือ user setting ผมก็เลือก user setting เป็นหน้าแรกนะครับแล้ว save ทีเนี้ยเราก็ได้หน้าฟอร์มมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ interactive อะไรนะครับ ถ้าใส่ไปนะครับ ก็ไม่ได้ interactive อะไรกับหน้าที่ 1 นะครับพอเซฟไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็วิ่งไปหน้าเดิมนะครับ ทีนี้เราก็เลยต้องไปสร้าง slice นะครับ ไปกลับไปที่ Data นะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่า slice นะครับ เรื่อง slice นี่ก็คือเป็นการแบ่งตัดแบ่งนะครับ ก็คือเหมือนตัดแบ่ง Data เอาเฉพาะที่เราต้องการ ในกรณีนี้คือเราต้องการแค่ user อย่างเดียวนะครับ เราก็ไป new slice ปรับนะครับตรงนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อว่า profile นะครับเวลา login เสร็จแล้วนะมันจะเป็น profile นะครับทีนี้ก็จะถามว่าจาก table ไหน table user เพราะเราเพิ่งเอาเข้ามา table เดียว table user นะครับ ตัวนี้คือ row นะครับ row นี่ก็จะเป็นสูตร แต่นี้จะเป็นการเขียนสูตรแหละ ทีเนี้ยผมจะเขียนสูตร ก็คือจะเอาค่าจาก user setting มานะครับ ค่าจาก user setting ก็คือไปที่คอลัมน์นะครับ username นะครับ ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ insert ปั๊บ แล้วก็เท่ากับปุ๊บเดี๋ยวเราเอาอันเดียวก่อน username ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปที่ alter แล้วก็ไปหา user มันจะมีคำว่า user setting ก็คือเอาค่ามาจากหน้า user setting เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ อันนี้ค่า default เป็น course id อันนี้ไม่เอาลบออกนะครับ เป็น username นะครับแล้ว password ล่ะ เดี๋ยวก่อน เอาทีละอย่าง Should activate อ๋อ เดี๋ยวนะ ลองเซฟสิลองเซฟดูนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับอ้าว error นะครับ หรือว่าผมพิมพ์อะไรผิดเดี๋ยวดูก่อน ชื่อว่า username นะครับ username ตัวเล็กนะครับ บางทีเอาไม่ต้องมีเขี้ยวไม่ต้องมีบรรทัดนี้นะครับเอาออกไป ใช้เป็น ฟันหนูแทน นะครับ ก็ไม่ error แล้ว ลอง save อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มัน compile ใหม่ไม่ error แล้วอันนี้ก็ compile ใหม่นะครับ พอ compile ใหม่แล้วไงต่อ นะครับ ไปที่ user นะครับ ไปที่ setting นะครับ ลองพิมพ์นะครับ รหัสคนแรกนะครับ 57001 57001 save ปึ๊บ ยังไม่มีอะไรออกมา เพราะว่า เราต้องไปทำ UX ให้กับ slice นี้อีกนะครับ เราไปที่ UX นะครับ แล้วก็ไปบวก new view นี่นะครับ นี่ก็ตั้งชื่อโปรไฟล์เหมือนกันละกัน จะได้ชื่อเดียวกัน เราจะได้ไม่งงครับ ตรงนี้ครับ เลือกเป็นโปรไฟล์ slice นะครับเลือกไปนะครับ เลือกเป็นการ์ดนะครับ เพราะว่าเราต้องการโชว์ข้อมูลเดียว นะครับอย่าง username password ซึ่งแล้วการ์ดเนี่ยเราสามารถ config ได้นะครับ ตรงนี้ password เราไม่โชว์นะครับ เราโชว์เป็น username นะครับ username นะครับ อันนี้ก็ถ้าไม่อยากโชว์ก็ none ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ชื่อแล้วก็ วิชาที่เรียนนะครับ แล้วก็ course ID นี่ เอาทิ้งcourse ID นี่เอาไว้นะครับ นี่อะไรเอ่ย active y นี่ none ไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้ครับ none ก็ none ไว้ก่อน ก็จะได้เนี่ยครับถ้า login มาแล้วจะให้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ Peter นะครับ 57001 Peter นี่นะครับ ทำ57001 มีคอมมาด้วยแสดงว่าเขาเป็น ตัวเลขครับ ให้เราไปเปลี่ยนนะครับ ไปที่ Data นะครับ Column ไปที่ User นะครับ ก็ไปจัดการใหม่ครับ เปลี่ยนไปเป็น text ซะให้หมดนะครับ text นะครับ password ก็เป็น text เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วน name นี่ก็เป็น text นะครับ ตั้งเป็น text ให้เกือบ text เกือบหมดเลยครับ yes no course id เป็น text โอเคนะครับ save ลองเข้าไป user setting แล้วลอง login ดูนะครับ 57 password เราไม่ได้ทำอะไรนะเดี๋ยวเราลอง username ก่อน UX ของ slice จะไม่ขึ้นนะครับ โปรไฟล์ยังไม่ขึ้น นะครับ อันนี้เป็น left นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น center มาแล้วนะครับ แล้วก็โปรไฟล์ของเดิมที่เป็น user ux ที่เป็น user แล้วก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับ จะได้มีอันเดียวนะครับ อันนี้ผมลองใส่ดูนะ หาข้อมูล username ที่เป็น 57001 นะครับ ยังไม่ได้เซฟเมื่อกี้ไม่ได้เซฟเดี๋ยวขอเซฟก่อน57001 ปึ๊บ ข้อมูลยังไม่มากดที่โปรไฟล์ทีหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วขึ้นมาคนเดียวนะครับคือ user จริงๆเรามี3คนใช่ไหมแต่เราขึ้นมาให้ขึ้นมาคนเดียวนะครับ นี่เราก็จะเนี่ยเราก็ได้ล็อกแต่ login เราต้องมี2คนนี้นะครับ login เราต้องมีต้องมี password ด้วยนะครับนี่2คนพูดผิดนะครับ เราก็กลับไปทำที่ slice นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ใช่ไหม slice ใช่ slice ที่เราเขียนสูตรเอาไว้นะครับ เข้าไปแก้สูตรนะครับ สูตรนะครับก็จะมีสูตร and อยู่นะครับ and ก็คือว่าเอาค่าทั้งคู่นะครับ จริงๆพิมพ์มาก็ได้ and and นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิด แล้วก็ คอมมาวงเล็บปิด นะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็น password นะครับ อยู่ข้างหลังคอมมาอย่างนี้นะครับ password password นะครับ password เท่ากับ password นะครับ password นะครับ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่า ถ้า username ที่ input เข้าไปแล้ว password ที่ input เข้าไปนะครับ ถ้ามันเหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าไปหา ข้อมูลที่อยู่ในชีตที่มี username แล้วก็ password นี้ เท่านั้นถึงจะโชว์นะครับ เป็น and นะครับ ถ้าเป็น or จะเป็นข้างใดข้างหนึ่ง แต่ถ้าเป็น and นี่คือเอาทั้งคู่นะครับ ลองดูนะครับ เราเปลี่ยนมั่ง 002 มั่ง 57002 ปึ๊บ มันก็จะเสิร์ชได้ คลิกที่โปรไฟล์ก็จะมา 002 ก็จะเป็นคุณโทนี่นะครับ นะครับ ทีนี้ course ID นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำแค่ login อ่ะ แค่นี้แหละเสร็จแล้ว เนี่ยคือการทำ login นะครับ โดยที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกที่ เรากำหนดแล้วก็ไปที่ option แล้วก็กำหนดว่าเอาหน้า user setting นะครับขึ้นเป็นหน้าแรกนะครับ ถ้าเราปิดนะครับ ออก เราออกไปก่อน ออก แล้วก็ เข้าแอปใหม่ test login หน้าแรกก็จะปรากฏเป็นให้ login username password นะครับ เป็น username password ในระบบของเรานะครับ ทีนี้ก็เราเหลืออีกคอลัมน์หนึ่งครับก็คือคอลัมน์ course นะครับแล้วก็ไปเอา ใน Data นะครับ ก็ไป add table course มานะครับ add table course แล้วก็ add ux course เข้าไปนะครับ อันนี้เสริม อันนี้ไม่ต้องทำก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่าคิดว่าทำ login แค่นี้จบ ก็ลองไปดัดแปลงดูครับ ก็ใช้ในการ ตั้งค่าค้นหาข้อมูลนะครับ มันก็คือการค้นหาข้อมูลแหละแต่นี้ก็คือค้นหาข้อมูลแหละใช้สอง ใช้ user กับ password นะครับ เข้าไปค้นหา นะครับ ทีนี้อันนี้ผมจะทำการเชื่อมตารางนะครับ แถมไปให้ไปด้วยนะครับ อันนี้คือตารางคอร์สนะครับ แถมตารางเป็นวิชานะว่าวิชาไหนนะครับวิชา CSA 10วิชา A วิชา B วิชา C แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ save นะครับ ถ้ากด save นี่คือมันจะทำเอาค่าที่เรา config อะเข้าไป compile ในแอป ถ้าไม่ save มันก็จะไม่ เข้าไปนะครับ ก็ทีนี้ ใน UX แล้วก็ กลับไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ อ๋อโทษทีไปที่ Data นะครับ ไปที่คอลัมน์นะครับ แล้วก็ตรง Data ของ User นะครับ ตรง Course ID ตรงเนี้ยเรา ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ในการทำตารางสอนก็คือเราตั้งค่า ref ได้นะครับ ว่าเราจะให้เขา ref ไปกับ table course นะครับ ตัวนี้เลือกเป็น auto นะครับ auto ไปก็ได้นะครับ ถ้า นะครับเขาก็จะเอาค่าที่เหมาะสมมาให้นะครับ แต่เราลองดู ลอง login เข้าไปดูนะครับ อันนี้ไม่ได้ login นะครับ ก็ login ก่อน อ๋อโทษที จำผิดอีกแล้ว002 57002 save นะครับ ตรงนี้นะครับ ตารางจะถูกเชื่อมนะครับ course ID นะครับพอเราคลิกเข้าไปมันก็จะกระโดดไปที่ นี่คือตารางที่เชื่อมกันนะครับ เป็น master slave นะครับ ก็คือ course นะครับ คอร์สนี้นะครับ ก็จะมีคุณโทนี่นะครับ โทนี่นะครับ ได้ลงเรียนคอร์ส AAA นะครับ คอร์ส CSE 101 นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลของคุณโทนี่อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเรา เปลี่ยน ไปเข้าข้อมูลคนอื่นบ้าง นะครับ เรา ลองคนที่001สิดูคุณปีเตอร์ นะครับก็จะขึ้นมาเป็นคุณปีเตอร์นะครับลองคลิกเข้าไปดู คุณปีเตอร์ได้ลง301ไว้นะครับ301เป็นวิชา CCC นะครับนี่ CCC เอามี password ด้วย งั้นถ้าไม่ต้องการให้โชว์ password ก็เดี๋ยวเราก็ต้อง เอาคำว่าโชว์ออกโชว์ password ออกนะครับ หายไปยังหายไปแล้วนะครับเนี่ย name course ID username active password หายไปแล้วนะครับทีนี้เราก็ได้ งาน database ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับรายละเอียด มีการ login เพิ่มขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวผมลอง copy share link นะครับ ถ้าแชร์ลิงก์ไปนะครับไปข้างนอกก็จะ หน้าแรกดูซิว่าหน้าแรกมันจะขึ้นเป็น ลง login หรือเปล่าครับ อ๋ออันนี้เป็น login ด้วย Google เพราะว่าไม่ได้ไปเซตโทษทีนะครับลืม ไปเซตตรงนี้นะครับ อันนี้คือ login ด้วย Google นะครับ แต่เราเอาออกได้ ให้เลือกเป็นแบบนี้นะครับปิดเปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟ แล้วเราก็ copy share link นะครับ ก็จะหน้าแรกก็จะขึ้นมาเป็น username password นะครับ ลองปรับเป็น responsive mode นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าโทรศัพท์มือถือนะครับ ลองดู 57002 นะครับ ปึ๊บ ดูที่โปรไฟล์นะครับก็จะเป็นคุณโทนี่นะครับ คุณโทนี่นะครับ เรียนวิชา 101 นะครับ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ การ login user ของ AppSheet นะครับ ก็ต้องมี เพิ่มเติมเป็น นะครับ username ไม่ใช่ username ครับ user setting นะครับ ที่จะต้องมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ใน UX นะครับจะต้องเราจะต้องใช้ ใน Data เราต้องได้ใช้ slice กับ user setting เพิ่มขึ้นมานะครับ สองตัวนี้นะครับ โอเคตอนนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ